โอเคเรามาการรถเร็วได้ที่102จากเชียงใหม่ปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ วันนี้ใช้ QSY นะครับ QY ครับ5221
ที่นี่สถานีบางนาสถานีบางนาขบวนสายที่จะลงสถานีบางนาหมดโดยสารโดยสเวลาของทางที่มาถึงเรามาตรงสารขบวนรถที่ถูกต้องด้วยนะคะขบวนรถจากที่เป็นทางการทางที่ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วที่นอกขบวนที่102โดยสารเรื่องทางการสถานี
ฟังใน
กินข้าวบ้างวะเนี่ย
เชียงใหม่ปลายทางสถานีกลางเป็นสถานี
กินกิน <laughs> กินอยู่
กินเยอะๆหน่อยจะได้มีเนื้อมีหนัง
และสถานี ขบวนรถไปที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
อื
ขบวนนี้ลงจากสถานีบางนาไปรับโดยสารเรื่อง
ม ปลอดภัยนะพี่ปลอดภัยนะ
ที่สถานี
ฝนตกไปยืนข้างนอกลมพัดไปกิน
ชุมแสงสถานีบางนาสถานีนครสวรรค์เป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
<laughs> เออ เชียงใหม่ฝนตกไหมพี่
ฮะ
ฝนตกไหมเชียงใหม่อะตกไหม
ตก
ตกเหรอแรงปะ
แรง
ขบวนที่สองตามเวลา
<laughs> แรงเหรอ
ตกแรง
นะคะ 14:56 นาที
ตกดังด้วยปับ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 เลย
เอาเหรอ
เออตก
อืม
เสียง นี่เสียงจากเสียงคน ตกหลังคาปับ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 เลย
อืม เอาเหรอ <laughs>
เม็ดอย่างงี้
เอาเหรอมีอย่างนี้เหรอ
เออเม็ดมันน่ะ
เอาเหรอ
อืม
อืม
มันตกเสียงดัง
<laughs> เอาแล้ว เอาแล้วเองแล้วเองคนหายไปไหนอะพี่หนึ่งอะพี่หนึ่งอะ อีก
คนละล็อก
อีกคนนะ
คนละล็อก
คนละลอกเหรอ
เออไปอยู่เชียงใหม่กลับพรุ่งนี้
อ๋อไปอยู่เชียงใหม่กับพรุ่งนี้
อืมพรุ่งนี้ 102
อ๋อ อ๋อ อันนั้นใครอยู่ท้ายสุดน่ะ <laughs> ใครอ่ะพี่
อิสระ
อ๋อเหรออิสระเหรอ อืม วันที่28นี้เดี๋ยวผมขึ้น109นะ มาลงนี่
ไปไหน ไกล
หนูนะ <laughs> ไปถ่ายรถใจน้ำวันที่28
วันไหน28นี่เหรอ
28เดือนนี้เนี่ย
เดือนนี้อ๋อวันเกิดในหลวงเนี่ยเหรอ
เดือนนี้ 28รถจ่ายน้ำเนี่ย
แถวนี้มีอะไรอร่อยอร่อยอร่อยกินมั้ง
<laughs> ไม่มีแล้ว
ไม่มีอะไรขึ้นหน้าเลยเหรอ
ไม่มีเลย
นอกจากสิวแล้วไม่มีอะไรขึ้นหน้าเลย
<laughs> ไม่มีเลย
<laughs> ขึ้นหน้าขึ้นตาไม่มีเลย
<laughs> ถ้าเป็นรายการนี้เดี๋ยว ผมนั่งตู้นอน ตู้นอนนะอยากนั่งเหมือนกัน
อืม
นั่งตู้นอน
800 กว่าบาท
<laughs> แพงเกินไป300 เอง
ไม่แพงหรอกตู้นอน200
<laughs> เอออ๋อเหรอ
ค่าแอร์
ไม่แบบว่าเอาแบบว่าไม่ปูเตียงนะไม่ปูน้ำเดี๋ยวมาถึงมาหน้าเดี๋ยวก็ไปถึงที่โลกก็ปูเลย
ไม่ได้ถึงเวลาเขาต้องปู
อ๋อเหรอถึงเวลาต้องปูเหรอ
อืม
อ๋อ
ไม่ปูไม่ได้
อ๋อ อืม ปลอดภัยนะพี่
ครับผม กินหมูสามชั้น
<laughs>
กินข้าวขาหมูข้าวมันไก่ข้าวขาหมูข้าวมันไก่อย่างเงี้ยเดี๋ยวก็อ้วน
ขบวนรถเร็วที่นอก
เออ
โอเคโอเคพี่ <laughs> โอเค
สถานีบางนาเวลาเดินทางด้วยสถานีสถานี ส่งสถานีปลายทางสถานีนครชัยศรีสถานีต่อไปค่ะ
ข้าวหัวหมูวันนี้ข้าวหัวหมูวันนี้ไอ้ขาหมูพรุ่งนี้ข้าวมันไก่ เอาของหวานอีก
<laughs> โอเคพี่
3 เดือน
<laughs>
ของหวานแดง
โอเคแล้วไปนะรถเร็วได้ที่102ครับ ออกตามเวลา ผู้โดยสาร ถึงกรุงเทพอภิวัฒน์ปลอดภัยนะครับ อ่า